モードコンケツ。
ว้าวสวัสดีจ้า วันนี้เรามาเล่นครูแบงค์ว้าว
หัวอ้อนุ่มมาก
เล่นกับพี่ชาย
ไปไปเตรียมของไปเตรียมของไปเตรียมของไปเตรียม
หัวหัวโล้น พี่อ้นหัวโล้น อะไรเอ่ย
เตรียมถังแก๊สก่อน เตรียมถังแก๊สไว้ในตัวนะ
โอเคเดี๋ยวหนูไปเอา
แล้วเวลาวิ่งใช้ตอนฉุกเฉิน
เดี๋ยวไปเอาอันนั้นก่อน
น้ำเอาไม่ได้อะ
เดี๋ยวไปเอาแฮมเบอร์เกอร์ เปิดบนไดเดอร์แล้วเดี๋ยวจะกระเตี้ยวแฮมเบอร์เกอร์ก็ยังเอาไม่ได้ค่ะ เหลืออีกกี่อันนะสี่ วู้ ว้าวดูดีดูดีจำจำคืออันนี้ยากมากมันไม่มีตัวอะไร มันไม่มีตัวอักษรให้อ่ะ อะไรเอ่ย ฮัลโหลอีมอย
นี่ไงห้องส้วม
ห้องห้องส้วม
อุ้ย
ดู
มันมีเสียงบูด
ดูดูดูชื่อห้องน้ำดิห้องน้ำ Skibidi
ห้องน้ำ Skibidi จะรู้อ่ะ เพราะมันมันเป็นอย่างนี้จริงๆห้องน้ำ Skibidi
แต่ของพี่แป้งมันเป็น Skibidi Toilet
Toilet มันแปลว่า เอาไปเอา ไปลงโต๊ะ
Skibidi Toilet Skibidi Toilet Toilet เอาไปทีละสามเอาไปที เอาไปทีละสองอัน
Toilet
หุย
เขียนสองคนทำไมต้องมาบอก
ไม่รู้
ไม่เข้าใจ
อย่าบ่น
เอาเบอร์เกอร์เบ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 อร์เกอร์เกอร์เบอร์
มันมี วิญญาณหน้าเกย์ แถมโต๊ะคุณครู คุณครูดู เพื่อนมาดูโต๊ะคุณครูดิ
แป๊บนึง
คุณครูดูอะไรไม่รู้อะ ดูเบคอนกินโคคาโคล่า
แต่ดูหัวอ้อก่อนไหม
ไม่ไหนดูดิ ดูดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงหัววางสมุดก่อน
<laughs> อยากเห็นน่ะ
อ๋อยืนอยู่ตรงยืนหันหน้ามาเออพอ
<laughs>
เดี๋ยวให้แคปรูปแบบ
มันแบนขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมหัวมันแบน เอาเอาหันหน้าไม่ได้เฉย ใส่น้ำมันให้กับเครื่องผลิตดึงดึงเตรียมน้ำมันไว้ในตัวหนึ่งอันอ้อ
โอเค
ไปเตรียมน้ำก่อน
Skibidi Toilet
ดื่มเอือก หยิบถ้วย
ยำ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 
เติมน้ำเรียบร้อยแล้วก็ไปเอาขี้หมา
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
ไม่ใช่ขี้หมา
เบอร์เบอร์เบอร์เกอร์เกอร์ บาบาเบอร์เกอร์ ห้องน้ำ Skibidi
<laughs> ขำอ่ะ
ทอย toilet มันแปลว่าห้องน้ำ toilet แปลว่าห้องน้ำ
เฮ้ยหนูกลัวมันมาตอนนี้
มันกินได้เลยเหรอ ไม่ต้องเวฟเหรอ
ไม่ต้องเวฟ
มาเตรียมไว้ในตัวนะ อย่างละหนึ่งนะ
ไปเรียนในห้องเรียนหนูวิ่งไปละ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
กลัว
มันยังไม่มา
มันต้องขี้ด้วยอ่ะ
ไปขี้ก่อนไหม
มันไม่ปวด ตอนนี้มันยังไม่ปวด
อ๋อรอดูทุกอย่าง balance ไว้ให้ดีๆนะ ถ้าครูมันมา แต่อะไรมันฉุกเฉินมากๆเราก็ต้องวิ่งออกไปทางก่อน
แล้วก็ตายแล้วก็ปวด
อุ้ย อยู่รอดจนถึงหกโมง
ครูอย่าเพิ่งมานะ
ครูอีแก่
โอ้ย
อุ๊ย
ว้าว มืดนะ รู้แล้ว
โอ้ยกด กดเยอะจังเลย
รู้แล้ว
กดบุก กดบก อืม
หนูกดปิดไม่ได้
เออไม่ให้กดปิดอ่ะ อ๋อได้ บืนบืน Skibidi บืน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 
หนูกดปิดไม่ได้ อ๋อ ปิดแล้ว
อ๋อรอทุกอย่างเหลือประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ประมาณหลอดอาหารนะเอาประมาณ
ครึ่งประมาณครึ่ง
ครึ่งแต่น้ำอ่ะไม่ต้องน้ำให้ต่ำกว่าครึ่งออกซิเจนให้ต่ำกว่าครึ่งนะ
โอเค
ปวดขี้ก็ต้องไปขี้
โอ้
ก่อนที่จะสำลักขี้ตาย
ย ตอนนี้ยังไม่ปวดอะ
เร่งเสียงแล้วนะ
กลัวครูมามากเลย ว้าย
กู เร็วๆปวดขี้
ครู
กูมาถึงหน้าห้องยัง
ไม่รู้อ่ะ มันไม่มีอ่ะ แล้วหนูอ่ะ
ครูมันวิ่งกลับมา
แล้วหนูอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดูครูให้ไปเลยไปเลยจะ
หนูไม่ปวดขี้
จะทำอะไรก็รีบทำดูอาหารดูอะไรให้ครบ โอ้ย ปวดขี้ตาย <laughs> ตลกว่ะ บ้าบอพี่ดูครูให้อยู่ อ้ออ้อทำอะไรอ่ะ
นั่งเรียน
ดูของก่อนว่าตอนนี้อะไรเหลือไหม อะไรจะหมดแล้ว
อุ้ย เฮ้ย หนูปวดขี้
ไปขี้เลยไปขี้เลยดูครูอยู่ครูยังไม่มา
ว้าย
ยังยัง
ไม่ไหว
ก่อน
ไม่ไหว
ก่อน
วิ่งวิ่ง
ครูไม่ออกจากห้องหรอ
ครูหนูหิว
ไปแล้วไปแล้วไปนะต้องแบบตัว อ๋อมานี่อ๋อรอพี่บอกก่อน เข้าห้องแล้วหลับแล้ว
กลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกถ้าครูมันไปตรงบันไดแล้วอะเดี๋ยวพี่บอก
มัน โคตรกลัวเลยตอนนี้ไม่ไหวอ่ะ
บางทีมันมันออกแล้วแต่มัน เมื่อกี้อะอ้อรีบอะเอาไม่ทำอะไรให้เสร็จก่อนอะ มันติดบั๊กมันล้มอยู่ใต้โต๊ะมันไปไม่ได้อ้อรีบอะ
โคตรกลัวตอนนี้คือไม่ไหวกลัว
มีอะไรที่ต้องทำตอนเนี้ยอะไรจะหมด
ไม่มี
อาหารตุนไว้ยัง
เอาเอาเบิร์กเอาน้ำ
มีน้ำแล้วก็เอาหนึ่งแก้วเลย ขี้ขี้ก่อนไหม
ไม่ปวด
ขี้ก่อนไหมเดี๋ยวมันจะปวด ไปขี้ก่อนไปขี้ก่อน และอย่าเพิ่งรีบออกมาจนกว่าครูจะมาตรงบันได
อืมกลัวไม่ไหวแล้วหัวใจมันเต้นตุกตุกตับตับ
เดี๋ยวดูครูแป๊บ ถ้าได้ยินเสียงเพลงนะเห็นโต๊ะรอพี่ก่อนเดี๋ยวพี่บอกว่ามันมาถึงไหนแล้ว มาถึงบันไดแล้วก็ค่อยวิ่งเข้าห้อง
ว้าว อีเสร็จแล้ว อุ้ยปวดขี้ ไม่เป็นไรอดทน
ทันทันอยู่แหละ
โอ้ไปเร็วไปเร็วปวดขี้
เลย
โคตรมืด
เลยเลยเลย ไปเข้าห้อง นอนละนอนละ ไปเอาอาหารก่อนไหม
ไม่ ไม่เอา
อาหารเหลือกี่หลอดปะ
ตอนนี้หนูพร้อมตายแล้ว
เออ
หนูไม่อยากไปไหนแล้วตอนนี้หนูพร้อมตาย
อ๋อเติมออกซิเจน ไม่ต้องกลัว
หนูยอมหิวตายหนูเล่นคนเดียวหนูไม่เอา
คนเดียวพี่ดูให้อยู่
ไม่เอาพี่ออนไม่ได้เล่นนะมัน
แล้วถ้าแล้วถ้าเล่นสองคนแล้วใครจะดู ฮะ เล่นสองคนแล้วใครจะดู
<laughs> ก็รอเพลงไง
เอาอีกรหัสหนึ่งมาเล่นแล้วก็เอาอีเนี่ยตาย เอาเออเอารหัสในนี้ตายเอาปะ
ไม่เอา
เออเนาะ
กินเบอร์เกอร์หรือตายตาย
หาวิธีตายตะหาวิธีตายรอเลยเดี๋ยวพี่ เปิด <laughs> เรามีวิธีโกงแล้ว
วิมาแล้วเหรอแก
อ้าว
ไม่เอาหนู ไม่เอาไม่เอา หนู ไม่ชอบตอนมัน jump scare มันน่าเกลียด หนูตายได้ไงอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เรามาดู
ห้องสามคนยัง
อย่าง
พี่กดกลับล็อบบี้แล้วมา เอาอีกรหัสหนึ่งมาเหมือนกัน คราวนี้ต้องเข้าห้องสามคน
เบื่อแล้ว
เออเล่นเล่นเลยเราต้องชนะครั้งเนี้ยเออ ไอคนที่มันขึ้นต้นด้วยตัวเฮดยืนอยู่หน้าห้องสามคนอ่ะ เข้านะ เข้าเลย
อันนั้นตัวพี่อ้นเหรอเฮดอะ
ใช่
อืมอืมกลัว
พี่เล่นสองรหัส อีละเดี๋ยวรหัส
อืม
ที่พี่เล่นในโทรศัพท์กับอ้ออะเอาให้ปลอดภัยนะแต่พี่จะเอาไอ้เนี่ยไปตาย แล้วทีนี้เราจะสบายแล้ว
หนู
ไม่ต้องกลัว ไอ้นี่ดูครูได้
อืมมันก็กลัวอยู่ดี
อันนี้เรายังดูครูได้ ปัดปัด
หัวหนูมันเป็นอย่างนั้นอีกแล้วใช่ไหม
น่าจะใช่
お前の命は今終わった。
อุ้ย อุ้ย
風の動きを読み、空気のささやきを聞く。
ดูนี้ทุกคน คนนี้คือเราเอ้ยไม่ใช่
ファイナルモード本決殺。
อันนั้นคือโอ๊ย
หลอก
มัน
ฮีละ
อะไรนะ
มันชื่อฮีละ
<laughs> ตั้งชื่อแบบ
เอาไอ้ตัวเนี้ยพี่จะเอาไอ้ตัวเนี้ย เอารหัสพี่จะเล่นรหัสอะไรวะรหัสนี้หรือว่ารหัส
การดูแลกระโดดของ
แล้วพี่อ๋อพี่จะเอาไอ้เนี่ยยืนมาตรงนี้เด้อ
ให้มันตาย
แล้วพอมามันตาย เฮ้ยไม่ใช่นะ
อืมใช่
มัน
ให้ มันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะ ชื่อโคตรน่าเกลียดอะชื่อฮีดำ
เพื่อนที่มันเป็นคนสร้างรหัสนี้
เหรอ หนูจะเรียกว่าฮาลีดำ ฮาลีฮาลีฮาลี เพราะถ้าพูดอย่างนั้นมันจะไม่สุภาพ
แล้วพอมันยิงไอ้ครูนั้นมาไอ้รหัสนี้มันก็จะตายแล้ว
ไงฮีดำ ยังค่ะวันนี้เลยห้องน้ำสกิบิดี้
ไอ้เก็บไปคือ
เฮ้ยเกียนนะ
ก็
คลี
ไม่รู้ไงมันคืออะไร โอ้โอ้โอ้ ครบยังอ่ะ
อีกหนึ่งอันไม่รู้อยู่ไหน
อ้อไปดู กลัวไหมอ่ะ
ดูแล้ว
ไม่จะกลัว
ไปดูที่หนูเริ่มกลัวแล้วเนี่ย
ไปเถอะ
มากับหนู
ไปเลยกันไป ไปเลยเอาไอ้นี่จะยอมแพ้แล้วเนี่ย
จะจะยอมแพ้ตอนนี้นี่แหละโคตรกลัวเลย ให้ฮีดำช่วยด้วยดิ
ยืนรอความตายตรงนั้นแหละ คืออะไร
ฮีดำบ๊ายบายแต่หนูชอบหัวมันว่ะ หัวมันเท่นะอุบาทไม่ได้
มันยืนรอความตายอ๋อหรือว่า
จุ๊บ
มันถูกบังคับให้ยืน
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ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  น่ารักอ่ะ เอ้ยเอาดีๆ
เติมอโม
หนูจะเล่นหนูจะเล่นตรงนี้
เดี๋ยวเก็บถังอโมดหมดแล้วไหมอ๋อ
เอาโหมดกังดูกางเกงหนูดิเพื่อนดูกางเกงหนู ดูกางเกงหนู
วางไว้
เอาโหมด
แล้วก็เติมน้ำนะเผื่อจะซื้อไปเอา กิน อาเลนจาดอะไรวะ กินกินอาเลนจาดลาว
แล้ว
เหล้า
แล้ว แล้วแล้วไก่อะเหรอ
ไม่ก่อน
เอาหนึ่งอัน
ถือว่าตก ไป
ไปนั่งเรียน
หาโมโด
เพื่อนอย่าเพิ่งไป
เอา น้ำอโม
เบอร์เกอร์อโมด
ไปขี้ก่อนปวดขี้
หนูก็ปวด เอ้ยขอก่อน
กู เออ
เร็ว หนูมีเสียงตด
น้อง น้องฮีมัก รักฮีนะ
เอ้ยพี่อ้นอย่าปิ๊งปิ๊งปังปิ๊ง
เอ้ยอ้อมันไอ้ฮีดำมันไม่ทำอะไรเลยมันยืนรอความตาย น้องดำดำ
อืม อืม
บึ้ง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 
สงสาร
เออพี่สงสารมันเหมือนกันมันมันนั่งรอตายอ่ะ
อืม
บึ้งซิกวิบึ้ง อโมส น้ำอโมส ไปขี้ไหม
ไม่ปวดว่ะ โอเคหนูเปิดไฟแล้ว อู้
เปิดใช้ไฟ อีดำ อีดำหนูรอตายใช่ไหมลูก
สวย บายบาย
พี่ไปขี้ก่อน
สู้สู้นะ น้องฮารีดำ
ตื้อดื้อ
ดื้อดื้อ เพื่อนคิดว่าถ้าครูมาตอนเพื่อนนั่งขี้อยู่อ่ะพี่อ้นหรือฮีดำ
โซแซด
พี่อ้นหรือฮารีดำจะตายก่อนให้เพื่อนนั่งขี้อยู่อ่ะ
ฮารี ฮารีมันก็จะตาย ดื่มน้ำหรือตาย ดื่ม ดื่มเบอร์เกอร์หรือตาย
หนูปวดขี้
ไปขี้ แล้วอุ้ย อ๋อ ไอฮีดำจะตายแล้วอ้อ ฮีดำมันจะตายเพราะปวดขี้ เร็วๆ ขอขี้ ไอฮีดำจะตายแล้วไอฮีดำปวดขี้ ฮีดำตายแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว กูมาแล้วกูมาแล้ว อีเตะ ออก กู
ขอโทษนะฮีดำ
เอาไปเติมออเรนจีดิ
คือ
ไปเติมน้ำอโมดดิ เอาเบอร์เกอร์เอา
ดื่มน้ำหรือตายกิน
ได้ปวดขี้
ไปขี้ดิ
แล้วเบอร์เกอร์มันอยู่ข้างบนน่ะ โอ้ยกาแฟ
โอ้ยไม่ไหวเลี้ยวต้องไปเอาเบอร์เกอร์
ไปเอาไปเอาไปด้วยไปด้วย กูยังไม่มานะอ้อเดี๋ยว
หนูกลัว
เรายังเอาเบอร์เกอร์ทัน
มันจะวิ่งไปทุกอย่างจะวิ่งไปทุกที่จะวิ่งไปจนตายบิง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  ไงฮีดำ
ไอ้กัมจู เช็ดถูกกัม
กัมชูเบต
ตุกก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 ุกตุกกุกกุกกุก
กำลังจะเติมอโมด กำลังจะเติมอโมด
ตายแล้วเพราะอาโมดอาโมด อาโมด เออได้เติมอาโมดละ ดื่มนูบ
ดื่มน้ำ
นิวบี้ ดื่มนิวบี้ เติมน้ำอโมด เอาอโมด และน้ำ โอ้ยอาหารหมดหมดแล้ว
ไปเยี่ยมฮีดำดีกว่า
ขี้ก่อน
เอาด้วยดิขี้ด้วยดิ
อุ้ย
เร็ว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 ต่อยอดต่อยอด
ต่อ อุ้ย
แค่นี้แหละแค่มันปุ๊บเสร็จก็พอ
ครูบ้า
อุ้ยเพื่อนพาหนูไปเอาเบอร์เกอร์หน่อย
แน่ใจไหมตอนเนี้ย ลองลองครูมาก่อนไหม อย่าเพิ่งวิ่งอ๋ออุ้ยพี่ปวดขี้พี่ไปไม่ได้
อุ้ยหนูก็ปวดหนูก็ปวด
อ๋อเร็ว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  เคียงเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว อุ้ย เต็มละ อ๋อเมื่อกี้ครูมันไม่บักว่ะ มันมาปุ๊บมันพุ่งพูดปาดมันเลยอ่ะ มาหน้า อ๋อตามตามครูไปตามครูไปไปเอาเบอร์เกอร์ เร็วมามายังมายังมายัง
โอ้ย เบอร์เกอร์ไม
เบอร์เกอร์เอาตอนนี้ได้เอาตอนนี้ได้เลย
่ หนูจะกินแล้วก็จะเอาไป เอามากินเร็ว
พี่คว้าเบอร์เกอร์มาแล้วไปแล้วไปแล้วหนี
อามิแต่พลุด ไปตามไปตามพี่หนูพี่หนู เพื่อนเพื่อนไปตามแล้วหนูจะเอาน้ำ
อ๋อ โอ้ยอ๋อพี่วิ่งไม่ออก
เดี๋ยวหนูไปเองมา
แต่ว่า
เอ้า อะไรวะ
เฮ้ยเอาน้ำเอาหมดก่อนน้ำเอาหมดหมดแล้วนะอ้อ
น้ำอมด
เออ
น้ำอะนะ
ใช่เฮ้ยไม่ใช่
ไปเอาอีก
ไปเอาอะไรอีก
น้ำ
ถังแก๊สจะหมด
ขออภัยในความเสียงดังนะคะ
มาหน้าห้องแล้วครับ
ขออภัยขออภัยในความเสียงดังมากๆเลยนะคะเพราะว่า ตกใจแล้วกลัวมากเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกมผีเลย แต่พี่ชวนเล่นค่ะแต่พี่ชวนเล่น
ไป อ๋อ
เสียงโคตรน่าเกลียด
ไปอ้อไปเอาเบอร์เกอร์ อ้อไปเติมน้ำเอาหมดก่อนไหม
ไปเติมเองดิ
ไม่รู้ละ
อุ้ยขี้
<laughs> กินเบอร์เกอร์ก่อน ได้เบอร์เกอร์แล้วไปแล้วกลับแล้ว กลับแล้วนะครูครูค่ะหนูกลับแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับเบอร์เกอร์ฟรี กินน้ำเปล่า กินน้ำปลา
ฮะ
<laughs> เอาน้ำปลา เติมน้ำเปล่า
อะไรเนี่ย
ไปเติมน้ำเอาหมด อ๋อ
อุ้ย
น้ำเอาหมดไม่มีให้เติม
หนูมีหนูมีอุ้ยหนูไปไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรครูบักครูบักครูบัก มันมาแล้วมันลงมาแล้ว โอ้ยเย็ด โอ้ย อ๋อพออ้อวิ่งนะ
อะไร
พออ้อวิ่งออกนะ
มี
ตามมาหลังอ้อไปเติม นี่ก่อนก่อน
โอ้หนูหิว
วิ่ง
ครูหนูหิว
ฟินตูด
ไม่ได้หิวหรอกแค่จะมาเตรียม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตีมได้อ๋ออย่าเพิ่งลงมารอก่อนรอก่อน
อโมส
พี่วิ่งไม่ออก กินเบอร์เกอร์อีกสักรอบแล้วก็คว้าเบอร์เกอร์กลับปะ
หนูไปขี้อีกสักรอบดีกว่า
หิวกระหายน้ำกับ
อุ้ย
ได้น้ำมาแล้วหยุดรอก่อน
น้ำอโมตุยกุยตุยสมมาติงอ่ะ
โอ้ยกูสบายเลยของตัก
สงสัยช่วงนี้คุณครูข้อเข่า
รออ้อไปอ้ออย่าเพิ่งไปเติมน้ำอโมดเลยเดี๋ยวน้ำอโมดหมด
อืม
นะ อ๋อ Skibidi Toilet
เพราะหนูไปเอาอาหารเด้อ
Skibidi Toilet จะรีบไปเอาทำไม
ก็หนูเพิ่งกินไปอ่ะ
พยายามอย่า พยายามอย่าวิ่งวิ่งวิ่งบอกโอ้ยอ้อเติมน้ำอโมดเติมน้ำอโมดเติมน้ำอโมด
แป๊บแป๊บ
เติมน้ำอโมด
เดี๋ยวเติม ไอ้นี่ก็เลย
เติมอย่าเติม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 น้ำอโมด
หนูมีอันเดียวนะ
เติมไปก่อน
หนูเติมแล้ว
ไม่
เฮ้ยใครปิดประตู
ไม่รู้ น้ำอโมดหมดแล้ว
ก็หนู
ตายแล้วอุ้ยหมด
Put your hands up in the air
พี่ออกแล้วค่ะ โชคดี
เรามาตั้งชื่อให้ครูกันไหม
กูมีกินทั้งซอง
เราตั้งชื่อให้ครูกันไหม
หนูกำลังพูดจารีบี
จะตั้งชื่อให้ครูว่าครูพรชัยอะค่ะ
เอาน้ำก่อน
เอาด้วย เฮ้ย เฮ้ยปวดฉี่
ไปขี้เลยพี่จะ
เฮ้ย ทางไหนหนูมองไม่เห็น
พี่วิ่งขึ้นไปเอาเบอร์เกอร์แล้วไม่ไหว เทรดเบอร์
ฉี่ก็ปวดปวดก็ฉี่แป๊บเดียว
เราจะอยู่รอดอุ้ยอีเหี้ยปวดขี้อีกแล้ว อ๋อ
อุ้ยตีห้าแล้วอยู่รอดแน่ตีห้าแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เราอยู่รอดเจ๋ง
โลก อ่า
โอ้โย
ฟินตูดเฟอร์
พูดซะแบบ น่ารังเกียจ ครู
ไอ้ อ่ะ
ฮะ
ออกมาแล้ว
เย้ ชนะเลยกวยลิงติ้ง
กินเบอร์เกอร์กับกินน้ำเป็นการฉลอง
กินน้ำดีกว่าเพราะมี
แล้วไหนตัวเราวะ
ไม่รู้ ว้าว iPad ก็รอดเหรอ เย้
ไอแพดชิ เอเอลเอเอลเอเอล
เรากลับบ้านกันเถอะ เฮ้ยใครใครชุดเชฟอะ
เฮ้ย ไม่ใช่เชฟแต่เป็น
ข้างหลังใครชุดเชฟอะ
กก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 ก
เย
เฮ้ยเปลี่ยนงาน้กัน
บ๊ายบายนะคะทุกคนจุ๊บ